สวัสดีค่ะพบกับพี่กิฟต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เบลค่ะในช่วง
Smart Kids นั่นเอง วันนี้พี่กิฟต์กับพี่เบลค่ะ เรามาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์หินแปลก
ค่ะ โห มันก็เรื่องหินหินแล้วหินแปลกแล้วมันแปลกยังไงอะคะ
อยากรู้ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นค่ะน้องๆ คะเดี๋ยวตามพี่กิฟต์กับพี่เบลค่ะ มาหาพี่ที่เขาดูแลที่นี่กันดีกว่าว่าที่เนี่ยมีหินแปลกยังไง แล้วก็มีที่มายังไงค่ะ
ไปเลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์หินแปลกก่อตั้งด้วยคุณบรรยงเลิศนิมิตรค่ะ เป็นนักสะสมหินแปลกมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี เปิดมาเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ เออก่อนอื่นคุณบรรยงก็สะสมของมากมายหลายอย่างนะคะ ที่ที่สะสมหินก็เพราะว่ามันแบบแปลกจริงๆธรรมชาติสร้าง แล้วก็ไม่อีกอย่างมันไม่เหมือนใคร มีที่เปิดที่ที่แรกของประเทศไทย คือพิพิธภัณฑ์หินแปลกที่นี่ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหินไทย อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็มาจากทั่วโลกค่ะ หลักๆก็ มาจากภาคกลาง กาญจนบุรี สระบุรี ราชบุรี เอ่อ ก่อนอื่นคุณบรรยงไม่ได้ตั้งใจที่จะสะสมหินแปลกหรอกค่ะ คือไปเที่ยวตามงานจัดสวนบอนไซ แล้วที่แรงบันดาลใจก็เออไปดูว่ามันก็สวยดีซื้อจากหนึ่งก้อนก็กลายเป็นหมื่นๆชิ้น มี
ประมาณ
ประมาณ สามพัน ชิ้นค่ะ
สามพันชิ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วชิ้นที่สวยที่สุดคืออะไร
ก็มีหลายชิ้นนะคะ แต่ละชิ้นก็สวยพูดยากค่ะ แต่ละมุมมันสวยแบบธรรมชาติสร้างนี่มันจะ ทำให้เราแบบเออทึ่งกับธรรมชาติมากๆนะคะ เอ่อคุณบรรยงนะคะ ก่อนอื่นเขาเป็นนักกวีแบบชอบอ่านหนังสือหรือว่าบทกวีตามภาษาจีนจะมีบทกวีต่างๆที่คุณบรรยงจินตนาการว่าเอออยาก สามเปอร์เซ็นต์ คล้าย แล้วก็อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้เนาะผู้ชมมา เที่ยวได้จินตนาการเพิ่มเติมอีก อย่างเช่นรูปนก รูปภูเขา ทิว ลำธารอะไรอย่างนี้ค่ะ ให้ให้เกิดจินตนาการ ที่นี่จะเน้นความสวยแปลกรูปทรงธรรมชาติ ก็มีบ้างเป็นวิชาการ ก็มีบางบางทีนักเรียนนักศึกษาเข้ามาหาข้อมูล อย่างอยากได้ข้อมูลไปศึกษาก็เราก็เชิญนักธรณีมาวิจัย อย่างเช่นหินหินแต่ละชิ้นเกิดยังไง อายุเท่าไหร่ หินหลักๆก็ของบ้านเราก็อายุ สองร้อยถึงสามร้อยล้านปี
อันนี้ก็คือของจริงเลย
คือในนี้ทั้งหมดเป็นของจริงหมดไม่มีอันไหน
หอยตัวหอยตัวใหญ่มาก ทำไมถึงชื่อสุดแสนดีใจที่ได้พบ
คือคือเจ้าของเขาบอกว่าเป็นนกสองตัวเจอกันแล้วก็
จุ๊บกัน
จุ๊บกันค่ะแบบทักทายจุ๊บกันแล้วก็
จุ๊บกัน อ๋อ
อ่า
ดีใจมากที่ได้เจอกันอะไรประมาณนั้น
เหมือนเพื่อนเจอกัน
ใช่แล้วก็ทักทายตามอาหารแต่ถ้า
ไม่ไม่คิดจะเป็นเหมือนเป็นนกเลยวะนกนกเพนกวิน
เออใช่ใช่กำลังมองอยู่เหมือนกันว่าเหมือนเป็น
เป็นนกเพนกวินแบบ
มาก
กำลัง
กำลังจุ๊บค่ะ
จุ๊บกัน
เออ
แบบ
อืม
ดีใจนะ
มันก็ได้ อืมแล้วก็
อะไรอย่างนี้
การเกิดของเขามันอยู่ใต้ทะเลทะเลทราย
อ๋อฮะ
เกิดการทับถม
ทะเลทราย
ใช่ค่ะที่เป็นทราย
เออทะเลทรายแล้วคือมันทับ
อยู่
ก่อตัวได้ขนาดนี้เลย
อยู่ใต้ลึกเลย
อันนี้เหมือนอะไร เหมือนเป็นหินแบบหินงอกขึ้นมาอย่างเดียวอะดูไม่มี story อันนี้
สุดแสนดีใจที่ได้พบกันเออพอเขาบอกอ๋อมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยเอ้ยมัน
เออ ก็ลองดูเออเป็นนก
มีเรื่องราว
อันนี้พี่ก็มองว่าเหมือนเป็นนกเพนกวินนะ
ใช่
น้อยคล้อยผ่านหมู่ช่องผา
ก็เป็น
โหชื่อยาวมาก
ใช่ค่ะเป็นจินตนาการว่าเออค่ะเรา อ่าทำภาพจำลองว่าเราไปเคยไปเที่ยวตามภูเขาใช่ไหมคะตามลำธารแล้วก็เอารูปปั้นมาใส่อันนี้ใส่ไปนิดนึงให้เราอ๋อแบบ
ค่ะ มาดู
จิ จินตนาการเข้าไปใน
ดูว่าใช่แล้ว
ใช่แล้วแต่ธรรมชาตินะคะเขาไม่ได้แกะสลักอันนี้ก็จะ
อ๋อไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะมันเป็นร่องอย่างนี้ของมันเลย
ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องเบลรู้หรือยังคะว่าที่เนี่ยเขาแปลกยังไง
มันแปลกแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยเขาให้น้องๆเนี่ยได้จินตนาการนะคะถึงรูปร่าง
ค่ะ
สีสันของหินต่างๆที่นำมาจัดแสดงค่ะ
ใช่เลย
ซึ่งทำให้น้องๆเนี่ยได้จินตนาการเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องๆบางคนอาจจะรู้สึกแค่ว่ามันก็แค่เรื่องของหินน่ะ
ใช่แล้ว
แล้วมันจะมีจินตนาการยังไงแต่คราวนี้ถ้าน้องได้ลองเข้ามาสัมผัสที่นี่แล้วจะรู้สึกได้ว่ามันเพลิน
อืม ค่ะ ใช่มันเพลิดเพลิน
นะ ใช่เพราะพอเดินเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นหินเนี่ยที่มีรูปร่างลักษณะที่แปลกตาออกไป
อืม
แล้วน้องๆก็จะสามารถที่จะจินตนาการและเราก็สามารถตั้งชื่อหินอันนั้นได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าแต่ละแต่ละชิ้นนะคะเขาก็จะมีชื่อของเขาติดไว้ให้อยู่ด้วยและให้เราจินตนาการต่อไปนะคะว่าหินเนี่ย
ใช่ อืม
มันน่าจะเป็นอะไรต่อได้อีก
ใช่แล้วค่ะถ้าน้องๆคนไหนค่ะที่ว่างๆก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแล้วก็อยากที่จะลองศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับของเรื่องหิน
ค่ะ ใช่แล้ว
ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้พี่กิฟต์แล้วก็พี่เบลเนี่ยคงต้องลาไปแล้วขอไปศึกษาเรื่องของหินก่อนละกันเมื่อกี้ยังเพลินกันอยู่เลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะเอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ